สวัสดีแฟนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ปองเดลิเวอร์นะครับก่อนอื่นเลยนั้นต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่ทีมรักของเราสามารถคว้าแชมป์รายการคาราบาวคัพมาครองได้สำเร็จจากการดวลจุดโทษเอาชนะเชลซีไปได้ด้วยสกอร์ 11-10 นะครับ ส่วนรูปเกมและรายละเอียดของการแข่งขัน เกมนี้จะเป็นยังไงนั้นมาติดตามรับชมได้ที่ช่อง ปองเดลิเวอร์ได้เลยนะครับ เกมมันระดับคุณภาพ หงส์แม่นเป้าดับสิงห์เถลิงแชมป์คาราบาวคัพสมัยที่9 หงส์แดงลิเวอร์พูลของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์ ประเดิมคว้าถ้วยใบแรกประจำฤดูกาลนี้ได้สำเร็จหลังจากที่ดวลจุดโทษเอาชนะเชลซีไปได้ด้วยสกอร์ 11-10 โดยในเวลาปกติและช่วงเวลา ต่อเวลาพิเศษทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันไป 0-0 คว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองได้เป็นสมัยที่9ศึกฟุตบอลคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศแข่งขันกันที่สนามเวมบลีย์ในวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีปะทะหงส์แดงลิเวอร์พูล เริ่มเกมมาได้เพียงแค่ 6 นาทีเป็นทางฝั่งเชลซีที่ได้มีโอกาสทักทายก่อนจากจังหวะที่เซซ่า อัสปิลิเกตาเปิดบอลเข้ามาให้คริสเตียนพูลิซิชชาร์จจ่อๆแต่โดน เควินเคเลเฮอร์ นายทวารของลิเวอร์พูลเซฟได้ทันควัน ช่วงเวลา 15 นาทีแรกทั้งสองทีมเปิดเกมแรกกันได้อย่างสนุกสูสีเป็นทางฝั่งเชลซีที่ได้มีโอกาสซัดไปหนึ่งครั้งจากเมสันเมาท์ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลได้ตั้งเกมต่อสู้เช่นกันเป็นทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษแต่ทางซาดิโอมาเน่มงหลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดาย มาถึงนาทีที่ 30 ลิเวอร์พูลน่าจะเป็นฝ่ายขึ้นนำในเกมนี้เมื่อนาเบกิตา ตะบันเต็มข้อจากนอกกรอบเขตโทษเอดูอาร์เมนดี้ นายทวารเชลซีเซฟออกมาได้บอลมาเข้าทางซาดิโอมาเน่ตามซ้ำจ่อๆแต่เมนดี้ปฏิกิริยาว่องไวเซฟได้อย่างเหลือเชื่อ ในอีก 4 นาทีต่อมาหงส์แดงเกือบโดนลงโทษเมื่อโจเอลมาติปเสียตำแหน่งโดนสวนกลับมาเตโอโควาซิชแทงบอลทะลุช่องให้ไคฮาแวร์ต หลุดเดี่ยวเข้าไปดวล ล่อเป้า กับเควินเคเลเฮอร์ ยิงเฉียวเสาหลุดออกไปก่อนที่จะมีธงยกล้ำหน้าตามมาในภายหลัง ก่อนจบครึ่งแรกในนาทีที่ 45 เชลซีพลาดโอกาสในการขึ้นนำไปอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อคริสเตียนพูลิซิชฉกบอลพาสวนกลับลากแหวกขึ้นมาฝากเข้าไปในกรอบเขตโทษ ถึงไคฮาแวร์ต กระดกบอลมาให้เมสันเมาท์โฉบเข้ามาหัวตาน้ำ บอลหลุดออกกรอบไป อย่างน่าเสียดาย จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 0-0 เปิดฉากครึ่งหลังมาได้เพียงแค่ 4 นาทีเชลซีทิ้งโอกาสในการขึ้นนำอีกครั้งเมื่อคริสเตียนพูลิซิช ยกบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษย้อยมาถึงเมสันเมาท์เจ้าเดิมที่หลุดกระดับล้ำหน้า บอลแปบอลผ่านเควิน เคลเฮอร์ ไปได้แต่บอลดันไปชนเสากระดอนออกไปซะดื้อๆในนาทีที่ 56 ลิเวอร์พูลตอบโต้ได้บ้างจากความสามารถเฉพาะตัวของลุยดิอาซ พากระชากหนีขึ้นมาทางด้านซ้ายและเข้า กรอบเขตโทษยิงยัดเข้าเสาแรก แต่ไปติดเทเลอร์ชาโลบาตามมาบล็อกไว้ได้ทัน 60 นาทีผ่านไปยังคงเป็น ทัพสิงห์บลูที่ทำเกมบุกได้มากกว่าคราวนี้เป็นมาร์กอส อลองโซ จ่ายบอลออกมาจากริมเส้นฝั่งซ้ายให้เมสันเมาส์ หลุดขึ้นมาทำชิ่งกับไคฮาเวต แล้วยิงด้วยเท้าขวาแต่บอลก็ไปตรงตัวเควิน เคลเฮอร์ นาทีที่ 64 ลิเวอร์พูลเกือบมีโอกาสขึ้นนำอีกครั้งเมื่อทางเอดูอาร์เมนดี้ในทวารสิงห์บลู เปิดบอลพลาดไปเข้าทางซาดิโอมาเน่เพื่อนร่วมชาติต่างสโมสรจ่าย killer pass ทะลุช่องมาให้ซาร่า หลุดเดี่ยวเข้ามาดวลกับเมนดี้แล้วชิปบอล กำลังจะเข้าประตูแต่เตียโกซินวาปราการหลังตัวเก๋า วิ่งตามมาสกัดได้ทัน มาถึงในนาทีที่ 69 ลิเวอร์พูลได้ส่งบอลเข้าไปที่ก้นตะข่ายของเชลซีจากการเล่นลูกฟรีคิกทางฝั่งซ้ายเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเปิดบอลเข้ามาให้ซาดิโอมาเน่ โขกย้อนกลับไป ที่เสาสองเป็นทางโจเอลมาติปที่สอดตัวเข้ามามงบอลพุ่งตุงตะข่ายแต่จังหวะนี้กลับไม่ได้ประตูเมื่อ ทาง กรรมการสจวตแอดเวลได้รับแจ้งจากฝ่ายตัดสิน VAR ว่าฟานไดค์อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า จากการเล่นบอลจังหวะนี้สกอร์ยังคงอยู่ที่0-0 ทัพหงแดงยังคง เดินหน้าบุกต่อเช่นเคยเมื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน วางบอลมาให้ลุยดิอาซสปีดหนีเทเวอร์ชาโลบาเข้ามาในกรอบเขตโทษ แล้วซัดด้วยเท้าซ้ายแต่บอลดันไปติดขาเอดูอาร์เมนดี้ซะก่อน2 นาทีต่อมาเป็นทางเชลซีได้ส่งบอลเข้าไปที่ก้นตะข่ายของลิเวอร์พูลบ้างจากจังหวะสวนกลับของติโมแวนเนอร์ ขยับมารับบอลในเขตโทษฝั่งซ้ายก่อนที่จะยกไปเสาไกลถึงไคฮาแวต โคกไปติดเซฟเควิน เคลเฮอร์บอลไหลเข้าประตูแต่กรรมการยกธงล้ำหน้าอย่างชัดเจน ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในนาทีที่ 90+2 ลิเวอร์พูลเกือบได้ประตูชัยจากจังหวะ เล่นลูกเตะมุมทางด้านขวาอเล็กซานเดอร์อาร์โนปั่นบอลโค้งๆมาให้ เฟอร์กิฟันได ขึ้นมาโขกเต็มหัวบอลกำลังจะมุดเข้าเสาโกแต่เอดูอาร์เมนดี้ยังโชว์ฟอร์ม super save ปัดได้อย่างสวยงาม ในนาทีที่ 90+5 เชลซีเกือบจะเป็นฝ่ายฝังลิเวอร์พูลได้เช่นกันจากจังหวะที่มาร์กอส อลองโซเปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษบอลมาเข้าทางโรเมอู ลูกากูได้ชาร์จจ่อๆแต่เควิน เคลเฮอร์เซฟได้อย่างหวุดหวิดจบ 90 นาทีเสมอกัน0-0 ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก 30 นาที ในนาทีที่ 98 ทัพสิงห์บลูช่วยได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจาก จังหวะที่ โรเมอู ลูกากูกระชากหลบอิบราฮิมาโคราเต้ซัดบอลเข้าไปตรงตะข่าย แต่ ก็โดนจับล้ำหน้าอีกแล้ว ถัดจากนั้นอีกไม่กี่นาทีเชลซีก็ได้ มีโอกาส ซัดบอลเข้าไปตุงตะข่าย เป็นครั้งที่ 3 ในเกมนี้จากจังหวะที่ไคฮาเวิร์ตซ์ของเชลซีตะบันเข้าด้วยเท้าซ้ายเน้นๆบอลพุ่งผ่านมือเควินเคลเฮอร์ เข้าไปเสียบก้นตะข่ายอย่างสวยงาม แต่โชคก็ยังไม่เข้าข้าง อีกครั้งเมื่อถูกจับล้ำหน้าอีกเช่นเคย หมดเวลาการแข่งขันช่วงต่อเวลาพิเศษ 30 นาที ก็ยังเสมอ 0-0 ต้องตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษ และก็เป็นทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราที่ยิงจุดโทษได้แม่นยำกว่า เอาชนะเชลซีไปได้ด้วยสกอร์ 11-10 คว้าแชมป์ฟุตบอลรายการคาราบาวคัพมาครองได้สำเร็จ และจากการคว้าแชมป์ครั้งนี้ทำให้ทางลิเวอร์พูลของเรา กลายเป็นทีมที่คว้าแชมป์ในรายการนี้ได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยเป็นการครองแชมป์สมัยที่ 9 อีกทั้งยังเป็นการคว้าแชมป์ในรายการนี้ในรอบ 10 ปีอีกด้วย หลังจากที่ ครองแชมป์ได้ในครั้งล่าสุดต้องย้อนกลับไปในปี 2012 เลยทีเดียว ไม่พลาดทุกข่าวเด็ด เน้นทุกข่าวดัง รู้เรื่องราว ทุกสิ่งทุกอย่างของหงส์แดง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราป๋องเดลิเวอร์ ที่จะนำสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพ ออกมาสู่สายตา แฟนๆเดอะค็อป ทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ